สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาได้ข่าวสารให้กับวงการวอลเลย์บอลนะครับแน่นอนว่าตอนนี้นะครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับสามารถเอาชนะทีมแคนาดาไปได้นะครับสามต่อศูนย์เซตนะครับเพื่อนๆในการแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับทำให้ทีมชาติไทยของเราจบอันดับที่เจ็ดนะครับก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสาวไทยของเราเนี่ยลงแข่งห้านัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึงสองนัดเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าเราจะจบอันดับที่เจ็ดเนี่ยแต่โอ๊กมองว่าสาวไทยของเราได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับก็เดินทางไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับก็นะครับผลงานของเราเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับลงแข่งห้านัดแล้วก็สามารถชนะไปได้ถึงสองนัดเลยนะครับเพื่อนๆรายการนี้ครับเป็นรายการที่ทีมชาติไทยของเราได้ประโยชน์มากๆเลยครับเพราะว่าแต่ละทีมที่เราเจอเนี่ยล้วนอายุเยอะกว่าเราเลยครับพูดง่ายๆก็คือเด็กของเราเนี่ยแบกน้ำหนักไปเล่นนะครับเพื่อนๆแบกอายุไปเล่นนะครับแต่ว่าการชนะสองในห้าเนี่ยโอ๊คถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับโดยทีมชาติไทยของเรานะครับชนะฝรั่งเศส ยู ยี่สิบสอง ไปสามต่อสองเซตและชนะแคนาดา ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆไปสามต่อศูนย์เซตเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าผลงานของนักกีฬาไทยนะครับโอ๊คมองว่าโอเคขึ้นมากๆนะครับจากเกมที่เราดูตอนที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเจอกับทีมชาติจีนนะครับแน่นอนว่าเจอกับทีมชาติจีนเนี่ยเป็น ยู สิบเจ็ด รุ่นอายุเท่าๆกันนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าจีนพวกเขาเนี่ยเป็นระดับเอเชียที่เป็นระดับโลกด้วยนะครับซึ่งเราแพ้จีนเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับซึ่งถ้าให้โอ๊กมองดูรายละเอียดในเกมที่เราแพ้จีนเนี่ยถามว่าเราแพ้ไหมก็ต้องยอมรับว่าเราแพ้แต่ว่าถ้ามองในเรื่องถึงพัฒนาการของเด็กๆนะครับโอ๊กมองว่าเด็กๆอยู่ในทิศทางที่ดีเลยครับในการที่เสริมเติมแต่งนะครับในลูกเล่นในความเหนียวนะครับถือว่าเรามีความคล่องตัวมากขึ้นเรามีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นนะครับก็การแข่งขันในครั้งนี้ครับก็ถือว่าเราก็ฮือฮาพอสมควรเลยนะจากการที่เราเจอแคนาดา ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเด็กส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็อยู่ในชุด ยู สิบเจ็ด อาจจะมีรุ่นพี่เสริมไปบ้างคนสองคนนะครับแต่โดยรวมแล้วการเจอแคนาดาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทีมอย่างแคนาดาทีมอย่างฝรั่งเศสนะครับในอนาคตนะครับพวกเขาก็จะเป็นคู่แข่งคนสำคัญเลยนะในการเล่นทีมชาติชุดใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าใน วี เอ็น แอล เนี่ยโอเคว่าเราเคยชนะแคนาดามาแต่ว่าในปีนี้เราอาจจะแพ้ก็คือจะสลับกันแพ้สลับกันชนะอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับไทยกับแคนาดาส่วนการเจอฝรั่งเศสครับทีมชาติชุดใหญ่เราชนะไปสามต่อสองนั่นหมายความว่ามันก็ไม่ง่ายในทีมชาติชุดใหญ่ของเราครับแต่พอการมาเจอกันในระดับ U ต่างๆนะครับเราแบกน้ำหนักไปด้วยนะแคนาดา ยู ยี่สิบเอ็ด ฝรั่งเศส ยู ยี่สิบสอง นะครับพวกเรายังสามารถเอาชนะได้นั่นหมายความว่าอนาคตของพวกเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะสดใสพอสมควรครับเพราะว่าในระดับเขาเรียกว่าในระดับ U ต่างๆเนี่ยเรายังสามารถเอาชนะเขาได้แล้วเป็นการชนะที่แบกอายุไปหลายปีด้วยครับอย่างแคนาดาเนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ด เรา ยู สิบเจ็ด ใช่ไหมก็แบกสี่ปีแล้วเพื่อนๆนะครับอย่างฝรั่งเศส ยู ยี่สิบสอง เรา ยู สิบเจ็ด ก็แบกห้าปีแล้วครับนั่นหมายความว่าในอนาคตครับน้องๆเจอทีมพวกนี้ ก็จะไม่กลัวเพื่อนๆแน่นอนว่าเราเคยชนะเขามาแล้วแล้วกันเป็นการแบกอายุที่เราชนะเขาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับ Air Asia Thailand นะครับเพื่อนๆเราไปในชื่อนี้นะก็ถือว่าโอเคอยู่ผลงานของเรายอดเยี่ยมนะครับทำให้เรามองถึงอนาคตได้ดีเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่า ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับมีโปรแกรมในการแข่งขัน ในการชิงแชมป์โลกนะครับในเดือนสิงหาคมแน่นอนว่ารายการนั้นเนี่ยน่าจะหนักหน่วงพอสมควรนะครับทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมได้ดีนะในมุมมองของโอ๊คนะครับเพราะว่าเรามีทัวร์นาเมนต์อย่างการชิงแชมป์โลกรออยู่ เพราะว่าให้น้องๆได้ลองเล่นกับทีมจากยุโรปได้ลองเล่นกับทีมจากทางด้านของอเมริกาเหนืออย่างแคนาดาแบบนี้โอ๊คมองว่ามันก็เป็นอะไรที่เสริมสร้างกระดูกให้น้องๆได้ดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องๆของเราเนี่ยก็อาจจะเจอกับทีมในทวีปเอเชียด้วยกันนะครับเรายังไม่ได้ไปเจอทีมยุโรปเรายังไม่ได้เจอทีมอเมริกาเหนือคือพูดง่ายๆคือยังไม่ได้เจอฝรั่งอ่ะพอเราไปเจอฝรั่งแล้วเฮ้ยเราเล่นได้นะครับน้องๆก็เก็บสิ่งตรงนี้มาเพิ่มเติมเก็บสิ่งตรงนี้มาปรับปรุงได้นะครับถือว่าเป็นการวางหมากที่ดีมากๆนะครับของสมาคมวอลเลย์บอลของเราที่ส่งน้องๆ ยู สิบเจ็ด ไปหาประสบการณ์ในรายการนี้นะครับก็ชนะสองในห้าถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยแบกน้ำหนักแบกอายุไปเล่นนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าสุดปังสุดๆเลยครับในเรื่องนี้ของสาวไทย ยู สิบเจ็ด Air Asia Thailand ของเรานะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครนะครับยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับ Oaker กันแบบยาวๆเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าในเรื่องของโอลิมปิกเนี่ยแอดก็จะไลฟ์ด้วยนะแล้วในเรื่องของ ยู สิบแปด ผู้ชายนะครับชิงแชมป์เอเชียแอดก็จะไลฟ์เช่นกันครับเพื่อนๆเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยช่วงนี้เจอแอดบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ